หลักสิบประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีสำหรับผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป การนอนหลับในผู้สูงอายุเป็นสิ่งจำเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากต่อการมีสุขภาพที่ดี เช่นเดียวกับการหายใจ การดื่มน้ำ และการรับประทานอาหาร การนอนหลับในผู้สูงอายุ คือการช่วยให้ร่างกายได้พักผ่อน และซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย ผู้สูงอายุมีแนวโน้มเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำและตื่นในเวลากลางคืน ทำให้มีชั่วโมงการนอนหลับลดลง ส่งผลให้นอนหลับไม่เพียงพอ หรืออาจมีโรคประจำตัว ปวดปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืน หลับไม่ต่อเนื่อง ส่งผลเสียต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ เพื่อสุขภาพการนอนหลับที่ดี ผู้สูงอายุต้องการการนอนหลับอย่างมีคุณภาพ เป็นระยะเวลา เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง ในการนอนหลับในแต่ละคืนจะเกิดวงจรการนอนหลับและการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาตามระบบของร่างกาย เริ่มตั้งแต่ล้มตัวลงนอน หลับตื้น หลับลึก จนถึงช่วงหลับฝัน โดยในแต่ละรอบนั้นจะใช้เวลาประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ นาที เพื่อสุขอนามัยการนอนที่ดีในแต่ละคืน ควรนอนให้ได้ สี่ถึงห้า รอบ ผู้สูงอายุมักจะมีปัญหาเรื่องการนอนหลับที่ไม่ได้ประสิทธิภาพมากเพียงพอ ส่งผลให้มีอาการง่วง ซึมเศร้า ไม่ตื่นตัว หากปล่อยทิ้งไว้จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ จึงควรปรับพฤติกรรมและชั่วโมงการนอนให้เหมาะสมตามหลักสิบประการเพื่อสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี หนึ่ง เข้านอนและตื่นนอนให้ตรงเวลาเป็นประจำทุกวันเพื่อสร้างสมดุลกลไกการตื่นและการนอนหลับ สอง ตื่นและออกไปรับแสงแดดในตอนเช้าอย่างน้อย สามสิบ นาที เพราะแสงแดดเป็นตัวควบคุมนาฬิกาชีวิต สาม ไม่นอนในเวลากลางวัน ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ไม่ควรเกิน สามสิบ นาทีและหลังบ่ายสามโมง สี่ ออกกำลังกายสม่ำเสมอช่วยให้หลับง่ายและลึกขึ้น ก่อนนอน สอง ชั่วโมงไม่ควรออกกำลังกาย ห้า หลีกเลี่ยงคาเฟอีน ชา กาแฟ น้ำอัดลม ช็อกโกแลต อาหารมื้อหนัก สี่ ชั่วโมงก่อนนอน เพราะคาเฟอีนทำให้หลับยาก ตื่นบ่อย ส่วนอาหารมื้อหนักทำให้ย่อยไม่หมด และเกิดอาการกรดไหลย้อนได้ หก งดแอลกอฮอล์ บุหรี่ สี่ ชั่วโมงก่อนนอน เพราะทำให้หลับลึกได้น้อยลง เจ็ด ผ่อนคลาย ลดความกังวล นั่งสมาธิ หลีกเลี่ยงการโต้เถียง หรือดูหนังตื่นเต้นสยองขวัญก่อนนอน แปด นอนบนเตียงนอนที่สบาย บรรยากาศที่เหมาะสม อากาศถ่ายเท ไม่มีแสงเล็ดลอด และเสียงรบกวนการนอน เก้า ควรใช้ห้องนอนเพื่อการนอนเท่านั้น ไม่เล่นโทรศัพท์ ดูโทรทัศน์ หรือทานอาหารบนเตียง สิบ หากไม่หลับภายใน สามสิบ นาที ไม่ควรกังวล ควรลุกไปทำกิจกรรมเบาๆ แล้วค่อยกลับมานอนใหม่เมื่อง่วง ทำติดต่อกันอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ จะช่วยให้นอนหลับได้ดี มีความตื่นตัวในเวลากลางวัน สุขภาพกายใจดีขึ้น ประโยชน์จากการมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดีสำหรับผู้สูงอายุ หนึ่ง ร่างกายได้รับการพักผ่อนและซ่อมแซมส่วนต่างๆ สอง ช่วยควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน ควบคุมอุณหภูมิในร่างกาย สาม ลดภาวะสุขภาพและโรคประจำตัว ความเจ็บปวดทางร่างกาย โรคสมองเสื่อม เครียด ความผิดปกติทางอารมณ์ ซึมเศร้า วิตกกังวล อยากให้ทุกคนมีสุขอนามัยการนอนหลับที่ดี ดาวน์โหลดคู่มือการนอนหลับเพื่อสุขภาพที่ดี กองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข และสมาคมโรคจากการหลับแห่งประเทศไทย